สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาสอนวิธีการทำน้ำสมุนไพรด้วยตะไคร้ใบเตยกันนะคะ ไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ มีตะไคร้5ต้น ใบเตย5ใบ น้ำผึ้ง5แก้วเล็ก เกลือปลายช้อนชา และน้ำเปล่า1ขวดใหญ่ มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เทน้ำใส่หม้อ และรอน้ำเดือด จากนั้นใส่ตะไคร้ใบเตยลงไป ตามด้วยเกลือ และต้มต่ออีก3นาที จากนั้นแยกกากกับน้ำออกจากกัน พักไว้สักครู่ แล้วก็เติมน้ำผึ้งลงไป แช่เย็นหรือใส่น้ำเพื่อเพิ่มรสชาติที่อร่อยค่ะ เดี๋ยวหนูจะนำไปให้พี่สาวชิมกันนะคะ
วันนี้จะมาชิมน้ำตะไคร้ใบเตยให้น้องนะคะ จะมีกลิ่นหอมของตะไคร้แล้วก็กลิ่นหอมของใบเตย รสชาติเหมือนลูกอมฮอนที่เรากินกันเลย